<laughs> อะไร ไม่มีเหรอ อู้นั่นมันน่ารักมากเลยล่ะ โอเคทุกคนเข้าไปเก็บของได้ เราจะเจอกันในอีก15 นาทีที่ท่าเรือเพื่อคุยเรื่องระเบียบกันสักหน่อย อยากได้อะไรก็บอกนะ ฉันอยากได้นะ ฟิลตี้ริชดีใจที่ได้เจอคุณ มาทำอะไรถึงที่นี่แคมป์เพิ่งจะเริ่มเองนะ ฉันก็แค่อยากจะมาแวะชมวิวนะกอรี่เอลซ่าเดซี่ก็แค่อยากจะมา ผ่อนคลาย ไว้งานเสร็จแล้วค่อยมาก็ได้ ถ้าไม่ว่าอะไรแล้วก็ ได้ ฟิลตี้ริชเป็นศิษย์เก่าของแคมป์น่ะ เขาก็แค่อยากจะแวะมาเดินเล่นแถวนี้ถึงแม้ว่าจะบ่อยก็เถอะ แต่อย่าไปสนใจเลยพวกเธอรีบไปเก็บของกันดีกว่ายังมีแคมป์แสนสนุกรอเราอยู่ เรื่องกฎระเบียบน่ะฉันรู้หมดแล้วฉันอยากจะเริ่มทำงานแฟชั่นโชว์สำหรับแคมป์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้น่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะเสนอให้มีแฟชั่นโชว์น่ะคือว่าเราอยู่ในป่ากันนะเธอรู้ไหมทำอะไรให้มันเข้ากันหน่อย กอรี่เอลซ่าก็บอกแล้วนี่ว่าทำได้และเธอก็ยินดีที่จะจัดงานนี้ให้ด้วยถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในป่ากันก็เถอะ ก็ดีแต่ขอแค่เธอไม่จับฉันไปใส่ชุดพวกนั้นก็พอ เธอจะไม่ทำมันใช่ไหมไม่ ซะเมื่อไหร่ไม่ต้องห่วงฉันจะออกแบบชุดมาเพื่อพวกเธอโดยเฉพาะเลย นี่เธอรู้สึกแปลกไหมกับ Filthy Rich น่ะ ฮะ เอ้าคงงั้นมั้ง ฉันรู้สึกได้ว่ากอรี่เอลซ่ากำลังซ่อนบางอย่างอยู่ เธอว่าน้องชายเขาหล่อไหมล่ะฮะ ก็ดีนะ เหมือนเธอกำลังซ่อนอะไรอยู่นะฉันเปล่านะ เธอโอเคไหม ดูเหมือนเธอตกใจเหมือนตอนอยู่บนรถน่ะบางทีเธออาจจะฝันร้ายก็ได้ ฉันสบายดี ฉันหมายถึงจะกังวลไปทำไมล่ะตั้งแต่ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ทุกคนใน CHS ก็ดีกับฉันมาตลอดโดยเฉพาะกับสิ่งที่ฉันทำไว้ในงาน Friendship Game น่ะนั่นไม่ใช่ความผิดเธอหรอกอาจารย์ใหญ่ชินเป็นคนบังคับให้เธอต้องใช้เวทมนต์พวกนั้นเพื่อชนะเกมให้เตรียมคริสตัล เธอไม่ได้มีพลังมาตั้งแต่แรกหรอกนะแต่มันจบแล้ว ถ้าจะมีกลุ่มไหนที่ให้อภัยเธอสำหรับเรื่องที่เคยพลาดไปแล้วเชื่อฉันนี่แหละ เธอจะไปกันไหม เดี๋ยวจะไปแล้ว แต่หาครีมกันแดดสักหน่อย ฉันว่าฉันเอามานะ นั่นไง นี่เธอ เป็นไปได้ยังไง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย มันยอดไปเลย
แย่ที่สุด
เธอล้อเล่นเหรอ นี่แหละดีแล้ว เมื่อก่อนพวกเราต้องแปลงร่างก่อน ทั้งมีหูมีปีกแล้วก็หางงอกขึ้นมา ยิงพลังเวทมนต์ใส่ลุงแต่ไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นเลย เธอทำมันได้ยังไงกัน ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้ทำ อาจเป็นเธอ เธอไหน ไม่มีอะไร เปล่า เราไม่พูดถึงเรื่องนี้ได้ไหม แล้วเธอช่วยอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร แล้วก็คนอื่นได้ไหม ทำไมล่ะ ได้ยินแอปเปิลแจ็คพูดแล้วนี่ ที่นี่ควรจะเป็นที่ที่เราไม่ต้องยุ่งกับเวทมนต์น่ะ ฉันไม่อยากให้เขารู้ว่าฉันนำเรื่องแปลกๆมาให้น่ะ ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันพูดแล้วก็ฉันจะไม่พูดอะไรเลย ฉันไม่อยากได้ยินจริงๆ
โอเค
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายนะ เฮ้ อี ท่า ฉันว่าเธอควรจะเก็บขึ้นมานะ อย่าทำแบบนั้น พูดว่าอะไรนะ ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย แค่มาให้แน่ใจว่าทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือเท่านั้น เธออยากได้อะไรไหม ไม่ละ ถ้ามีอะไรที่ฉันทำได้ ฉันจะทำให้แคมป์นี้สนุกที่สุด แค่บอกฉันมา ฉันจัดให้ ขอบคุณ ไม่เป็นไร คนร่าเริงชอบทำให้ฉันกังวลนะ ต้องสนุกมากแน่ๆเลย ยกเว้นบางคนนะ ที่นี่สวยมากเลยว่าไหม อย่างกับเพชรสะท้อนแสงกับพระอาทิตย์น่ะ ข้างนอกนี่วิวดีจัง อากาศดี ลมก็เย็น นกก็บินมาเกาะนิ้วด้วย คงมีแต่เธอละที่เป็นอย่างนั้นน่ะ กิจกรรมในทะเลสาบเปิดให้เล่นทุกวันจนถึงตอนเย็น ถ้าเธออยากจะพายเรือ windsurf หรือว่ายน้ำ ให้บอกฉันด้วย